สื่อไทยที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในสายตาฝรั่งปี สองพันยี่สิบสี่ มีสื่อไหนได้อันดับที่เท่าไรกันบ้างไปดูกัน วันนี้พาทุกท่านมาดูนะฮะสื่อที่ได้รับความน่าเชื่อถือมากที่สุดของรอยเตอร์นะครับการจัดอันดับเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ มีใครอยู่ที่อันดับเท่าไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากที่อันดับ สิบ อันดับ สิบ ก็คือมติชนนะครับมติชนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับจากการจัดอันดับของรอยเตอร์อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับถัดมาก็คือข่าวสดข่าวสดนะครับมีความน่าเชื่อถือนะฮะของรอยเตอร์ในการจัดอันดับครั้งนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับแปดนะครับอันดับแปดก็คือครอบครัวข่าวสามครอบครัวข่าวสามนะครับจัดอันดับจากรอยเตอร์เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับเจ็ดแล้วนะครับอันดับเจ็ดก็คืออมรินทร์ทีวีอมรินทร์ทีวีนะครับอยู่ที่อันดับเจ็ดด้วยการจัดอันดับของรอยเตอร์นะฮะความน่าเชื่อถือมากถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาก็คือ เอ็ม คอท นะครับ เอ็ม คอท เนี่ยมีความน่าเชื่อถือจากรอยเตอร์นะครับในการจัดอันดับครั้งนี้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับมาถึงที่อันดับห้าแล้วนะครับอันดับห้าต้องบอกว่าเป็นสื่อระดับตำนานเลยนะฮะก็คือไทยรัฐไทยรัฐมีความน่าเชื่อถือนะฮะในการจัดอันดับของรอยเตอร์นะฮะมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหมีการจัดอันดับที่ดีแบบสุดๆเลยสำหรับไทยรัฐที่มาดูที่อันดับถัดมาถึงอันดับสี่เลยนะครับอันดับสี่สื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในประเทศไทยนะครับก็คือ พี พี ที วี พี พี ที วี นะฮะมีการจัดอันดับอยู่ที่อันดับสี่นะครับด้วยอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับสามนะครับอันดับสามนี่ต้องบอกว่าเป็นสื่อน้ำดีสุดๆเลยนะครับก็คือไทย พี บี เอส นะครับไทย พี บี เอส เนี่ยได้รับการจัดอันดับอยู่ที่อันดับสามนะฮะด้วยคะแนนที่ได้ไปนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าไทย พี บี เอส เนี่ยเป็นช่องที่ดีแบบมากๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูที่อันดับถัดมานะครับมาถึงที่อันดับสองแล้วนะฮะสื่อที่น่าเชื่อถืออันดับต้นๆของประเทศไทยเราในการจัดอันดับของรอยเตอร์ก็คือ Workpoint นะฮะ Workpoint เนี่ยได้รับคะแนนนะฮะในการจัดอันดับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยได้มากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเยอะจริงๆสำหรับ Workpoint นะฮะณปัจจุบันเนี่ยเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือแบบมากๆเลยนะครับสุดยอดจริงๆทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับสื่อที่รับความน่าเชื่อถือมากที่สุดในการจัดอันดับของรอยเตอร์นะครับนี่คือสุดยอดแห่งสยามก็คือช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นเองนะครับช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยได้รับการจัดอันดับนะฮะเป็นอันดับหนึ่งจากรายงานของรอยเตอร์นะฮะได้รับคะแนนมาก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยสุดยอดแห่งสยามนะครับช่อง เจ็ด เอช ดี ต้องบอกว่าเป็นสื่อที่ดีแบบสุดๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้วในประเทศไทยเราเนี่ยสื่อที่ดีทุกแขนงเลยนะครับดีทุกอันดับเลยเดี๋ยวรอดูปีนี้แล้วกันนะครับว่าจะมีการขยับอันดับของสื่อแต่ละเจ้าไปอยู่ที่อันดับเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ